มีรายงานนะครับตอนนี้ที่ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเต็มไปด้วยผักตบชวาเป็นจำนวนมากมากแบบมหาศาลนะครับชาวบ้านที่นั่นตั้งข้อสังเกตครับที่ผ่านมามีโครงการขนาดใหญ่เป็นโครงการพัฒนาในพื้นที่หลายโครงการเข้ามานะครับแต่พอมีโครงการเหล่านี้เข้ามาสภาพแวดล้อมกลับค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆติดตามจากรายงานครับ
ตลอดแม่น้ำปากพนังโดยเฉพาะบริเวณเหนือประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์เต็มไปด้วยผักตบชวาปริมาณมหาศาลจนแทบมองไม่เห็นผืนน้ำ ไม่ต่างจากลำคลองสายย่อยที่ถูกผักตบชวาปกคลุมอย่างหนาแน่นส่งผลให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไป ประมงพื้นบ้านขนาดเล็กไม่สามารถทำประมงในลำคลองได้อีกเนื่องจากปัญหาน้ำเน่าเสียที่ตามมาทำให้สัตว์น้ำลดลงสวนทางกับผักตบชวาที่เพิ่มขึ้นกลายเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำช่วงน้ำหลาก และก็ยังไม่ได้รับการจัดการอย่างเป็นระบบ
สอนให้ชาวบ้านรู้คุณค่าของผักตบตั้งแต่ต้นและจัดการตั้งแต่ต้นเรื่อยๆเนี่ย ผมมองว่าปัญหามันจะไม่สะสม นะครับแล้วปัญหาผักตบนี่แหละพอน้ำมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการไหลของน้ำมันเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับนั่นก็คือกีดขวางทางน้ำอีกมันจะตามมาเป็นระลอกแล้วเรามักจะมาพูด มาคุยกันช่วงที่น้ำกำลังจะหลากน้ำกำลังจะมาน้ำกำลังจะท่วมแล้วพูดถึงผักตบจำนวนเยอะๆมหาศาล ทำไมคุณไม่จัดการทั้งปี
สัตว์น้ำไอ้พวกนี้พวกสัตว์น้ำไอ้นี่
ข้อมูลจากชาวบ้านลุ่มน้ำปากพนังบอกเล่าว่า
ไม่มี น้อย นอกจากว่าน้ำเค็มมันดันขึ้นมาเออพอพอมี
สถานการณ์ลุ่มน้ำปากพนังค่อยๆเปลี่ยนไป
มีมั่ง
มีน้ำเสียเข้ามาแทนที่
ฝั่งนี้น้ำเค็มอย่างไม่นะ
พร้อมๆกับการบริหารจัดการน้ำโดยอาศัยประตูระบายน้ำซึ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถคาดการณ์ได้เหมือนในอดีต
น้ำเค็มทั้งหมด สี่นิ่มมันนี่สี่นิ่ม คือมันมีปัญหามาตั้งแต่ เราเริ่มปิดประตูระบายน้ำแล้วนะครับเริ่มปิดประตูระบายน้ำฮะสภาพนิเวศในแม่น้ำมันเปลี่ยนไปหมดทางด้านบน ปัญหาผักตบปัญหาน้ำที่มันมันไม่ไหลนะมันก็ค้าง อยู่เป็นปีนะมันก็ทำให้น้ำนี่เสียนะพอนี่ฤดูน้ำหลากนะ นะครับฤดูน้ำหลากนะพอ ทางด้านโน้นเขาปล่อยน้ำลงมา ในลำคลองแม่น้ำปากพนังตรงนี้ มันก็จะมีน้ำเสียลงมา
ไม่ต่างจากภาคธุรกิจอย่างคลังน้ำมันที่ตั้งริมแม่น้ำปากพนังที่ปิดตัวลงและทิ้งร้าง มีเพียงพนักงานทำหน้าที่เฝ้ารักษาทรัพย์สิน
มันจะ ออกข้ามามันมีปัญหากับพวกเลี้ยงปลาในกระชังกันเนาะ
ครับ
สะท้อนความรุ่งเรืองของลุ่มน้ำปากพนังในอดีตว่า
นี่นะ อ่าปลา
ที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการขนถ่ายน้ำมันไปยังสถานีบริการในจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ด้วยปัญหาร่องน้ำตื้นเขินทำให้เรือบรรทุกน้ำมันไม่สามารถเข้ามาส่งน้ำมันในคลังได้ที่นี่จึงกลายเป็นตำนานเรื่องเล่าในอดีต
ได้ครับ
แต่ว่าโรงน้ำกระตื้นกันใช่ไหม
ลงน้ำตื้นกันครับซึ่งกับปัญหากับผู้เลี้ยงปลานะเลี้ยงกระชังในโรงน้ำครับ
อืมอืมแล้วเลยทำให้ต้องปิดตัว
ก็เลยทำให้ต้องปิดตัวครับ
ปิดไปเลยกี่ปีครับที่ปะนะ
ประมาณ แปด ปีเก้าปีได้ไหมครับประมาณนั้นครับ
อืมก็เสียดายโอกาสพื้นที่นะ
เจ็ดแปดปีครับกับผมเจ็ดแปดปีเลย
อืมพี่ก็ต้องเฝ้าจับชิ้น
ครับ กับกับที่ที่อาคารมันมีไอ้เมื่อดีก็ก็มีมาเป็นกับที่เป็นอาคารเป็นบ้านพักเป็นนั่นนะ
นักวิชาการด้านประมงให้ข้อมูลว่าลุ่มน้ำปากพนังอยู่ในภาวะวิกฤตเนื่องจากสภาพพื้นที่แต่เดิมเป็นระบบนิเวศสีน้ำที่มีความหลากหลายและละเอียดอ่อนทั้งน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืดและน้ำเปรี้ยวจากพื้นที่ป่าพรุเกิดเป็นนิเวศที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของประเทศไทย แต่หลังจากมีโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ได้ตัดวงจรความหลากหลายเหล่านั้น ทำให้ความล่มสลายค่อยๆรุนแรงขึ้น แม่น้ำปากพนังที่เคยพัดพาตะกอนเลนจากพื้นที่ชั้นในออกสู่อ่าวไทยถูกปิดกั้น เคยมีร่องน้ำเดินเรือขนาดใหญ่จึงอยู่ในสภาพตื้นเขินหมดสภาพการเดินเรือไปแล้วแม้จะทุ่มงบประมาณนับร้อยล้านบาทขุดลอกแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้